ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนายกระเบื้องนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เอาละเข้าสู่นิยายของเราความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วก็ ARK ของเราก็ได้ทำการเก็บเลเวลอย่างบ้าคลั่งเพื่อหวังที่จะเอาชนะผู้เล่นเลเวลสูงๆเนาะก็โดนดูถูกด้วยอลัน เอ่อปัจจุบัน ARK ก็อยู่ในป่าแห่งความมืดเนาะป่าแห่งเงา ก็เขาเจอบอสระดับกลางอยู่ตอนนี้เลเวลห้าสิบก็เป็นยมทูต โอเค ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ไปรับชมกันเลย Ark the Legend ตอนที่ เก้า หญิงสาวทั้งสอง part ที่สาม เจ้าค้างคาวและกะโหลกที่โดนออร่าที่น่าหวาดกลัวเข้าปกคลุม เริ่มที่จะร่างกายกระตุกและแข็งทื่อ ยมทูตเหวี่ยงเคียวของมันเข้าใส่ ARK หวังจะจบการต่อสู้ลงในการโจมตีครั้งนี้ แต่ทว่าเคียวนั้นกลับโดนดาบของ ARK ปัดป้องจนเสียเป้าหมายไป ดวงตาของยมทูตเผยออกซึ่งความไม่อาจจะเชื่อ ปะเป็นแบบนี้ได้ยังไง มนุษย์กลับอยู่เหนือความหวาดกลัวต่อความตายหรือ ฮึ ความจนน่ะมันน่ากลัวยิ่งกว่าความตายซะอีก ARK เป็นฝ่ายสวนกลับด้วยความเย็นเยือกขณะทำการเหวี่ยงดาบออกไป ผู้เดินทางแห่งความมืดมีภูมิต้านทานความหวาดกลัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมันจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในความมืด ความกลัวจะไม่มีผลหากมันไม่ได้ถูกใช้โดยมอนสเตอร์ที่เลเวลห่างกันอย่างมากมาย มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ ARK หวาดกลัวได้ หลังจากที่ ARK ต้านทานความกลัวเอาไว้ได้ ยมทูตก็โดนเข้าประชิดตัว จากนั้น ARK จึงเริ่มเปิดศึกอย่างเต็มที่ ด้วยการโจมตีของทักษะต่อสู้ด้วยดาบและมือที่ปลดปล่อยออกมารัวราวกับพายุเข้าใส่ยมทูต เพียงไม่นานมันเข้าสู่ภาวะวิกฤต ยมทูตไม่อาจจะทนทานได้ไหวอีกต่อไป ตะเตรียมการหนีจากความโหดเหี้ยมในครั้งนี้ อัก แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ฮึมคิดว่าฉันจะปล่อยไว้เหรอ คมดาบแห่งความมืด ARK ค่อนขอดจากระยะไกล แล้วก็ใช้คมดาบแห่งความมืดเข้าฟาดฟันใส่หลังของยมทูต ซึ่งเป็นตำแหน่งของจุดแดง ครับ ก็ภาษาไทยวันละคำนะครับ ไอ้คำว่าค่อนขอดเนี่ย มันหมายถึงการพูดเหน็บแนม หรือว่าการทำให้เกิดความรู้สึกที่อับอาย ทำให้ระแคะระคาย หรือว่าเจ็บใจครับ คำว่าค่อนขอดนะ โอเค กลับไปต่อที่นิยายกันเลย พลังมานาของเขาเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยหน่วยก็เพราะหมวกโกเลมคริสตัลที่เขาสวมใส่ต้องขอขอบคุณเจ้าสิ่งนี้จึงทำให้ ARK สามารถใช้งานคมดาบแห่งความมืดได้ถึงสามครั้งหลังจากใช้งานเนตรแห่งแมว หนึ่ง สอง สาม การโจมตีติดคริติคอลโรมรันเข้าใส่อย่างรวดเร็วพลังชีวิตของยมทูตเริ่มต่ำลงจนเกือบจะหมดหลอดและแล้วเสียงร้องอันเย็นเยือกพังดังขึ้น จากนั้นร่างของมันก็เริ่มจางหายจนวับไปในที่สุด พร้อมกับการระเบิดประกายแสง อัก ร่างนี้ถึงกับพ่ายแพ้เพราะมนุษย์ ARK หาได้สนใจคำพูดที่ยมทูตกล่าวในตอนตายไม่ สิ่งเดียวที่ ARK สนใจก็คือเคียวขนาดใหญ่ที่ยมทูต drop เอาไว้ต่างหาก หน้าต่างข้อมูล ติ้งเคียวยมทูตวงเล็บวิเศษ ประเภทเคียว วงเล็บด้วยเหตุผลบางประการไม่มีหน้าต่างข้อมูลสำหรับเคียวด้ามนี้ พลังโจมตี สิบห้าถึงยี่สิบ ความทนทาน ห้าสิบ ห้าสิบ น้ำหนัก สี่สิบห้า ข้อจำกัดในการใช้อาชีพนักรบเลเวล สามสิบแปด เป็นเคียวที่ผู้เฝ้าประตูยมโลกถือครอง ยมทูตโดยที่ยมทูตนั้นจะใช้มันเพื่อฆ่าชีวิตโดยเคียวนี้และนำพาพวกคนที่ถูกฆ่าไปสู่ยมโลก ความหวาดกลัวต่อความตายสามารถปรากฏเพียงแค่มองเคียวด้ามนี้เท่านั้น ออปชั่น พลังโจมตีต่อ undead และเผ่าผีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความหวาดกลัวได้มากขึ้นในอัตราที่กำหนด นี่นับว่าเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าดาบคมประกายที่ ARK ใช้ถึงสองเท่าตัว กระทั่งว่าเทียบกับอาวุธอย่างดาบสองมือ พลังโจมตีของมันก็ยังคงมากยิ่งกว่า อีกทั้งออปชั่นของมันนั้นยังดีเยี่ยมหากนำไปใช้สู้กับ undead ที่เลเวลต่ำกว่า สี่สิบ แม้ว่า ARK จะไม่สามารถใช้งานมันได้เพราะว่าเป็นอาวุธของอาชีพนักรบ แต่มันก็ยังทำให้เขาสามารถยิ้มอย่างพึงพอใจได้ ฮึม มันคงจะขายให้พวกผู้เล่นอาชีพนักรบได้ราคามากเลยทีเดียว ยมทูตเป็น monster ที่มีอัตราการ drop item ค่อนข้างแย่ กระทั่งเรียกได้ว่าขี้งกขี้ตืดเลยก็ว่าได้ ด้วยค่าประสบการณ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ ทำให้ ARK สามารถเพิ่มเลเวลขึ้นได้หลังจากจัดการยมทูตเสร็จสิ้น เฮ้ย เลเวล สี่สิบ สักที เป้าหมายที่มาที่ป่าแห่งเงาเสร็จสิ้นแล้ว ARK เร่งร้อนเปิดหน้าต่างสถานะออกมาเพื่อเลือกเพิ่มค่าสถานะให้กับตัวเอง ติ้ง ชื่อตัวละคร ARK เผ่าพันธุ์มนุษย์ แนวโน้ม ความดีบวก ห้าสิบ ค่าชื่อเสียง สี่ร้อยแปดสิบ เลเวล สี่สิบ อาชีพ ผู้เดินทางแห่งความมืด ฉายา อัศวินแห่งแมว ผู้เยียวยา พลังชีวิต เก้าร้อยห้า พลังมานา สามร้อย บวก หนึ่งร้อยสิบ พลังจิตวิญญาณ หนึ่งร้อย พละกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบหก ความคล่องตัว หนึ่งร้อยแปดสิบหก บวก สิบเจ็ด ความอดทน หนึ่งร้อยห้าสิบหก สติปัญญา ยี่สิบห้า ความฉลาด หกสิบเอ็ด โชค สามสิบหก ความยืดหยุ่น สิบ ศาสตร์แห่งการสื่อสาร ห้า เสน่หา สิบ ค่าสถานะพิเศษ ภูมิความรู้วัตถุโบราณ สิบ ผลจากอุปกรณ์สวมใส่ ดาบคมประกาย ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ห้า ชุดหนังเกราะหนูหมีสีดำ ความคล่องตัวบวกสอง ภูมิต้านทานความหนาวบวกยี่สิบ อุ้งเท้าแมว ความเร็วโจมตีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ความคล่องตัวบวก สิบห้า อัตราการโจมตี critical บวก สิบเปอร์เซ็นต์ หมวกโกเลมคริสตัล พลังมานาบวก หนึ่งร้อย ทุกความสามารถเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในความมืด ความสามารถหลบซ่อนตัวในความมืด ระยะเวลาส่งผล สิบ นาที จะทำการยกเลิกเมื่อเข้าสู่สภาวะการต่อสู้ ภูมิต้านทานความหวาดกลัว ความมืด ตาบอด และคาถาเสน่ห์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถเผยความสามารถที่แท้จริงของอุปกรณ์ทุกชนิดออกมาได้ ทักษะที่ส่งผลต่อเนื่อง ต่อสู้ด้วยดาบและมือ วงเล็บ ขั้นกลาง หนึ่งร้อยสิบสาม สามร้อย การผสานของการต่อสู้มือเปล่าและความเชี่ยวชาญดาบเพิ่มขึ้นเป็นพลังต่อสู้โดยรวม ทำอาหารเพื่ออยู่รอด ขั้นต้น เก้าสิบสอง หนึ่งร้อย ทำอาหารที่ไม่อาจจะยืนยันได้ด้วยวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติ ความไม่ย่อท้อ ขั้นต้น หกสิบแปด หนึ่งร้อย เมื่ออยู่ในสภาวะวิกฤต พลังโจมตี โอกาสการโจมตี critical และอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตจะเพิ่มขึ้น หาอาหาร วงเล็บ ขั้นต้น แปดสิบสอง หนึ่งร้อย สามารถหาวัตถุดิบอาหารจากธรรมชาติได้ ยืนยันวัตถุดิบ ขั้นต้น เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อย ยืนยันผลลัพธ์ของวัตถุดิบ ขับขี่ วงเล็บขั้นต้น สาม หนึ่งร้อย สามารถขี่ม้าได้ดีขึ้นด้วยเลเวลทักษะที่สูงขึ้น ทักษะเรียกใช้งาน เยียวยา วงเล็บขั้นกลาง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สามร้อย มอบความหวัง พลังและความกล้าหาญให้กับผู้ป่วย พลังมานาเรียกใช้ สิบ จิตวิญญาณแห่งแมว วงเล็บขั้นสูง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้าร้อย สร้างความหวาดกลัวต่อหนูและมอนสเตอร์ขนาดเล็กเพื่อผนึกการเคลื่อนไหวของพวกมัน พลังโจมตี พลังป้องกันและขวัญกำลังใจของศัตรูจะถูกลดลง มานาเรียกใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนตรแห่งแมว วงเล็บขั้นต้น แปดสิบแปด หนึ่งร้อย ทะลวงศัตรูด้วยดวงตาอันคมแหลม มานาเรียกใช้ ห้าสิบ เวทมนต์ฟื้นคืน วงเล็บขั้นต้น ห้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ฟื้นฟูสภาพให้กับไอเทมกลับมาเป็นดังเดิม มานาเรียกใช้ สิบ ทักษะเฉพาะอาชีพ คมดาบแห่งความมืด วงเล็บขั้นต้น สี่สิบสอง หนึ่งร้อย โจมตีใส่จุดอ่อนของศัตรูหนึ่งครั้ง มานาเรียกใช้ หนึ่งร้อย อัญเชิญปีศาจ วงเล็บขั้นต้น ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อย อัญเชิญปีศาจทั้งสามจากโลกใต้พิภพ พลังจิตวิญญาณในการใช้ หนึ่งร้ อย ด้วยความมุ่งมั่น ทักษะของ ARK จึงสามารถก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว เขาทุ่มเทแรงกายไปกับการฟาดฟันดาบแต่ละครั้งเมื่อใช้งานทักษะการต่อสู้ด้วยดาบและมือ อีกทั้งยังทุ่มเทจิตใจและจิตวิญญาณให้กับการค้นหาวัตถุดิบ ถึงแม้ว่าเขาจะลงมือด้วยจำนวนที่เท่าเดิม แต่ความสามารถในการเติบโตนั้นกลับเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า นี่เป็นความจริงที่เขาสามารถตระหนักได้ในระหว่างที่ให้การรักษาไวเคาท์ฮาร์เวอร์สเตน แต่ทว่า ARK ไม่เคยคิดจะใช้ภูมิความรู้นี้จนกระทั่งถึงตอนนี้ ในการเล่นเกมไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งเดียว มันมีทั้งการล่า การหาอาหาร การพักผ่อน ทำอาหาร แลกเปลี่ยน และอื่นๆอีกมากมาย งานที่รอให้เขาทำมีดุจดังภูเขา มันไม่เคยง่ายเลยที่จะทุ่มเทแรงกายและแรงใจไปกับทุกการกระทำ โดยเฉพาะสำหรับ ARK ที่เล่นเกมโดยที่ลดเวลานอนให้น้อยลง แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว ARK ได้กลายเป็นผู้ที่ฝากฝังชีวิตไว้กับการเป็นเกมเมอร์ New World เป็นหนทางอยู่รอดเดียวของเรา เราจะต้องแข็งแกร่งขึ้น หากต้องการอยู่รอด และดูเหมือนค่าสถานะของทักษะเขาจะสะท้อนเป็นผลออกมา อีกทั้งด้วยทักษะของเขาที่เพียงพริบตาก็สามารถเพิ่มขึ้นจากขั้นต้นเป็นขั้นกลางได้ จนกระทั่งว่าทักษะทั้งหมดนี้กลายเป็นขั้นกลาง ARK ก็ยังคงคิดที่จะพัฒนามันอยู่ยิ่งๆขึ้นไป นอกจากนี้ค่าสถานะของปีศาจอัญเชิญก็เพิ่มขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ตอนนี้พวกมันเริ่มมีประโยชน์ขึ้นมาบ้างแล้ว ตอนนี้ถ้าหากเราเพิ่มเลเวลขึ้นอีกสักหนึ่งหรือสองเลเวล ทักษะของเราก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เราจะสามารถล่ามอนสเตอร์เลเวลห้าสิบได้แบบตะกุกตะกักบ้างละ ทว่า ARK ยังคงรู้สึกว่าตนนั้นยังขาดถึงบางสิ่งอยู่ แม้ว่า ARK จะสามารถฆ่ามอนสเตอร์เลเวลห้าสิบอย่างยมทูตไปได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร แต่มันก็เป็นไปได้เพราะว่าเขาได้รับโบนัสจากความมืด กล่าวกันตามตรง การที่ต้องต่อสู้กับอีกฝ่ายที่เลเวลห้าสิบนั้นยังเกินมือไปบ้าง ซึ่งมันแทบจะต้องใช้ทุกทักษะความสามารถที่มีอยู่ ใช่แล้ว เราไม่ควรที่จะพึงพอใจเพียงแค่นี้ เรามีหนทางอันยาวไกลเพื่อจะได้ไล่ตามอลันให้ทัน การทดสอบเพื่อเข้ารับงานทำของ Global Exhaust และการหาไอเทมเพื่อทำเงิน ทั้งสองสิ่งนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่สุดในการเล่น New World ของ ARK และการไล่ตามอลันให้ทันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ ARK มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ครั้งที่เขาโดนเหยียดหยันในวันก่อนหน้าต่อหน้าลาลิเอเต้ ฮึมเอาละในเมื่อเราจัดการยมทูตได้แล้ว ดูเหมือนจะถึงเวลาที่ต้องออกไปหาพื้นที่อื่นล่าแล้วสิ จากนั้นหน้าต่างหลักของเขาพลันเด้งปรากฏขึ้นต่อสายตาอย่างไม่คาดคิด ไอคอนที่อยู่ตรงกลางนั้นกำลังส่องแสงขึ้นเป็นวงกลม มันคือไอคอนกระเป๋าของ ARK นั่นเอง เมื่อ ARK หันศีรษะไปมองดู ARK จึงสัมผัสมันและเปิดกระเป๋าออก คันฉ่องอัญมณีที่ได้รับมาจากเดบรากำลังสั่น อ่า ใช่แล้ว คันฉ่องนี่เป็นไอเทมเริ่มต้นภารกิจเมื่อถึงเลเวล สี่สิบ ARK นำคันฉ่องออกมา ติ้ง ท่านได้รับประสบการณ์อย่างมหาศาล แม้ว่าท่านจะไม่ได้พยายาม แต่ภูมิความรู้นั้นจะรวบรวมตัวที่ท่านยามออกเดินทางสู่โลกกว้าง ทุกลมหายใจ การสนทนา การรับฟัง ทั้งหมดคือกุญแจที่จะนำท่านไปสู่อีกหนึ่งการผจญภัย นี่คือหนึ่งในไอเทมทั้งหลายที่ถูกนับว่าเป็นสมบัติแห่งความลับอันไร้ที่สิ้นสุด คันฉ่องนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน และตกทอดสู่มือของท่านจากการผจญภัย ท่านผู้ซึ่งได้รับความรู้โบราณวัตถุ เมื่อพิจารณาสำรวจคันฉ่องนี้โดยละเอียด ท่านจะสามารถตระหนักได้อย่างรวดเร็วถึงความทรงจำของบุคคลผู้หนึ่งที่ถูกผนึกเอาไว้ภายในด้วยพลังอำนาจโบราณ โบนัสจากภูมิความรู้ที่ท่านได้รับจากวัตถุโบราณคันฉ่องอัญมณี ภูมิความรู้โบราณวัตถุบวกห้า ความฉลาดบวกสอง และชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เมื่อท่านพร้อมที่จะท้าทายการผจญภัยครั้งใหม่ คันฉ่องนี้จะรับรู้ถึงการตัดสินใจของท่านและชักนำท่านไป แต่ทว่าไม่มีผู้ใดอาจจะทราบได้ว่าการชี้นำของคันฉ่องนี้จะนำท่านไปสู่ความโชคดีหรือว่าความโศกกันแน่ ด้วยเลเวล สี่สิบ ของท่าน ผนึกแห่งคันฉ่องอัญมณีสามารถที่จะคลายออกได้แล้ว ท่านต้องการคลายผนึกหรือไม่ แน่นอนว่าไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องลังเล คลายผนึก ในที่สุด แสงสว่างจ้าจนเหลือประมาณ ได้สาดส่องออกมาจากคันฉ่องอัญมณี ภาพฉายทางเวทมนต์ได้ล่องลอยขึ้น โดยมีพื้นหลังเป็นความมืดแห่งป่าของเงา ภาพฉายนี้ชัดเจน แต่ยังมีบางสิ่งที่ให้ความรู้สึกโบราณราวกับว่าภาพนี้เป็นส่วนหนึ่งจากหนังสือโบราณที่ฉายออกมา ภาพมายาจากคันฉ่องที่ฉายออกมาคือชายหาดอันงดงามพร้อมกับประภาคาร สายลมอ่อนที่พัดโชยพร้อมกับหมู่เมฆที่พลิ้วไหวอย่างอ่อนโยน และล่องลอยอยู่เหนือผืนฟ้าสีคราม เสียงของสายลมที่พัดผ่านให้ความรู้สึกถึงชายหาดอันสงบสุข มันเป็นภาษาที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาไม่อาจจะบอกได้ว่ามันหมายถึงอะไร แต่ความโศกเศร้าพลันเริ่มร้องออกมาจากส่วนลึกภายในใจของ ARK นี่มันผ่านไปนานเพียงใดกัน เสียงร้องราวกับว่าความฝันนั้นกำลังจางหาย คำพูดพลันผุดขึ้นมาแทน แด่คริสติน ติ้ง เสียงกระซิบแห่งคันฉ่องปริศนา จากภายในคันฉ่องปริศนา ภาพปรากฏขึ้นเป็นเดบ้าที่มาเยือนชายหาดไร้นาม มันเป็นการเดินทางอันยาวนาน เมื่อท่านพร้อม ขอให้ท่านเดินทางไปยังชายหาดไร้นามแห่งนั้น และคลายปริศนาของคันฉ่อง คันฉ่องนี้จะมอบคำแนะนำให้แก่ท่านเพื่อนำทางสู่ประภาคาร ภาพฉายอันน่าจดจำจากชายทะเลแห่งนี้ปรากฏขึ้นจากคันฉ่องของเดบลา มันคือคำบอกใบ้สู่การเดินทางอันยาวไกล หากท่านเตรียมตัวเดินทางเป็นที่เรียบร้อย ท่านต้องไปยังชายหาดแห่งนั้นเพื่อไขปริศนาแห่งคันฉ่อง เช่นเดียวกันกับที่ประภาคารส่องทางให้เรือ คันฉ่องนี้จะส่องทางให้ท่าน ระดับความยากภารกิจ F ความต้องการของภารกิจ ต้องการภูมิความรู้แห่งโบราณวัตถุ เป็นภารกิจ ARK ที่ซวนเซพบบทเพลงนั้นถึงกับเผยสีหน้าราวกับว่ามีหมอกปกคลุม ดวงตาของเขาเมื่อลืมขึ้น ถึงกับทอแสงออกมา ภารกิจย่อมต้องหมายถึงรางวัล มันเป็นธรรมดาที่การทำภารกิจให้เสร็จสิ้นได้ด้วยดีนั้น จะยิ่งได้รับค่าประสบการณ์และเงินที่มากกว่าการไปไล่จับ monster นับร้อยร้อยตัวซะอีก อีกทั้งภารกิจนี้ยังเริ่มขึ้นจากไอเทมที่เดบรา drop ออกมา แน่นอนว่ามันอาจจะยากซะยิ่งกว่าระดับ E บวกซะอีก มันไม่ใช่ภารกิจที่จะจบลงด้วยรางวัลเพียงแค่ไม่กี่เหรียญทอง ARK รับภารกิจนี้เอาไว้โดยไม่ลังเล ในทันใดนั้นลำแสงได้ส่องสว่างออกมาจากปลายคันฉ่อง มุ่งไปยังทิศเหนือภายใต้ฟากฟ้ายามค่ำคืน ดังที่ประภาคารชี้ทางเดินเรือ หมายความว่าแบบนี้เองสินะ ลำแสงชี้นำให้เขาไปยังชายหาดที่ปรากฏขึ้น ภาพที่ฉายออกมา ARK สะพายเจ้ากะโหลกเอาไว้ด้านหลัง และส่งสายตาให้เจ้าค้างคาวที่บินวนรอบไปให้มาหา ไปกัน เจ้ากะโหลก เจ้าค้างคาว พวกเราจะตามแสงนี้ไปเพื่อทำภารกิจ ขอรับเจ้านาย อะไรก็ดีอ่ะ ถ้าหากไม่ป้อนอาหารให้ข้ากลัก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 ด้วยเหตุนั้น เขาจึงนำสองลูกสมุนปีศาจมุ่งหน้าไปยังทิศเหนือที่แสงสาดส่อง การผจญภัยของ ARK เพิ่งจะเริ่มต้น โปรดติดตามตอนต่อไป โอเค ตอนนี้ก็จบลงแล้วครับ สรุปในตอนนี้ก็คือพระเอกของเราก็ level up ถึง สี่สิบ เนาะหลังจากฆ่ายมทูตได้ ก็ได้รับเคียวมา ความคิดของเขาก็คือน่าจะเอาไปขายนั่นแหละ เพราะว่ามันใช้ได้แต่เฉพาะคลาส Warrior ก็คือนักรบนั่นเอง ส่วนหลังจากเลเวล สี่สิบ แล้วไอเทมที่เขาได้มาในตอนหลังจากเปลี่ยนอาชีพไอเทมประจำคลาสของเขาก็คันฉ่องปริศนาได้มอบ quest ให้กับเขาเนาะเป็น quest เฉพาะอาชีพ ตอนนี้ ARK ก็กำลังจะเดินทางไปยังจุดที่คันฉ่องได้ส่องแสงออกมานั่นคือประภาคารริมทะเลสักที่หนึ่งเนาะก็การผจญภัยของ ARK ในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันตอนต่อไปได้นะครับ